คนทั้งโลกไม่มีความสุข เพราะสิ่งนี้ครับ มีคุณครูคณิตศาสตร์ม.ต้นนะครับเขาให้นักเรียนเฉลยการบ้านโดยการที่ให้นักเรียนสลับกันตรวจการบ้านมีอยู่10ข้อคุณครูก็เขียนคำตอบข้อที่1หลังจากเขียนข้อที่1เริ่มมีเสียงนะครับดังขึ้นเป็นเสียงหัวเราะคิกคักคิกคักในห้องแล้วคุณครูก็เขียนข้อที่2 3 4 5 6จนกระทั่งถึงข้อ10แล้วคุณครูก็บอกให้นักเรียนตรวจการบ้านก็มีนักเรียนคนหนึ่งนะครับยกมือขึ้นมาตอนครูเขียนเสร็จ10ข้อแล้วบอกว่าคุณครูเป็นครูได้ยังไงเนี่ยคุณครูเฉลยการบ้านผิดตั้งแต่ข้อแรกเลยแล้วคุณครูผู้ชายท่านนี้ก็เลยถามนักเรียนคนนั้นว่าแล้วเธอเห็นข้อผิดกี่ข้อเขาบอกว่าผิดข้อเดียวคือข้อที่1อีก9ข้อคุณครูเฉลยถูกคุณครูก็บอกว่าพวกเธอเห็นไหมว่าคนทั้งห้องอ่ะหัวเราะครูเพียงเพราะว่าคุณครูเฉลยผิดแค่ข้อเดียวแต่เฉลยถูกถึง9ข้อคนบนโลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้แหละครูตั้งใจจะสอนให้พวกเธอเห็นว่าคนส่วนใหญ่มักจะไม่มีความสุขเพราะว่ามองเห็นแต่สิ่งผิดพลาด1เรื่องไปกลบความสุขทั้ง9เรื่องในชีวิตหลายคนร่ำรวยแล้วมีเงินทองแล้วมีครอบครัวที่ดีแล้วแต่พยายามจะเอาจุดที่ไม่ดีในชีวิตของเขาอะมาขยายออกเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขายังขาดแคลนอยู่เขายังไม่มีความสุขเขาต้องแก้ไขสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเขาก็ไม่มีทางที่จะมีความสุขเพราะว่ามนุษย์ไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบมนุษย์จะมีเรื่องบกพร่องตลอดผมเองแต่ก่อนก็พูดติดอ่างตอนนี้ก็พูดดีขึ้นสมัยก่อนก็เคยติดอ่างมาตลอดถ้าผมรอให้เวลาผ่านไปจนตอนนี้อายุเกือบ40แล้วผ่านไป40ปีแล้วมานั่งทนทุกข์ตลอดเลยว่าทำไมฉันพูดไม่ดีเลยทำไมฉันทำคลิปไม่ดีเลยทำไมฉันติดอ่างแบบนี้เลยแล้วเราไม่เคยขอบคุณว่าขอบคุณที่เรายังมีร่างกายครบ32ประการขอบคุณที่เรายังมีเงินใช้ขอบคุณที่เรายังได้มีโอกาสมีพ่อแม่ที่สุขภาพดีขอบคุณที่เราได้มีโอกาสมีสุขภาพที่แข็งแรงขอบคุณที่เราได้มีโอกาสยังมีลมหายใจต่ออีกวันหนึ่งคุณเห็นไหมครับว่าถ้าคุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่คุณจะมีความสุขในทุกๆวันแต่คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ไม่มีความสุขเพราะสิ่งเดียวครับคือมองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองขาดหรือสิ่งที่ตัวเองบกพร่องเท่านั้นรักทุกคนนะครับผมอยากให้คนไทยสุขภาพดีมากขึ้นถ้าคนไทยยังไม่มองว่าตัวเองมีสิ่งดีอยู่เขาจะไม่สามารถมีสุขภาพดีได้ครับ